ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับ ในเรื่องของการตลาดของการท่องเที่ยวในประเทศนะครับซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญ ปกติแล้วเนี่ยในพัทยาหรือชลบุรีเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยว ประมาณถึง 20 ล้านคนนะครับตั้งแต่ช่วงก่อนโควิด นักท่องเที่ยวในไทยเที่ยวไทยเองเนี่ยนะครับในประเทศเนี่ยก็ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ 10 ล้านคน นะครับฉะนั้นเนี่ยเราขณะนี้ นักท่องเที่ยวต่างประเทศยังมาไม่ได้เหมือนกับช่วงก่อนโควิดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามเสริมทำการตลาดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศให้มากขึ้น นะครับขณะนี้ตัวเลขของนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยกลับมาถึงจำนวนเดิมแล้วนะครับแต่ว่ายังผมก็คิดว่าชลบุรีเนี่ยมีความพร้อมที่จะสามารถรองรับนักท่องเที่ยวภายในประเทศได้มากขึ้นนะครับก็จะมีการทำการตลาดมีการทำส่งเสริมนะครับในงานเทศกาลต่างๆนะครับมากขึ้นนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวในชลบุรีเพราะว่าเรามี การแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยหลากหลายนะครับให้เป็นทางเลือกให้กับนักท่องเที่ยวเรียกว่าทุกวัยเลยนะครับตั้งแต่ท่องเที่ยวเป็นครอบครัวท่องเที่ยว ในเชิงเรียกว่าใครจะชอบแบบธรรมชาติชอบทะเลชอบภูเขาชอบวัฒนธรรมหรือว่าสถานบันเทิงก็คือชลบุรีก็มีความพร้อมในเรียกว่ามีความหลากหลายอย่างมากนะครับดังนั้นเนี่ยเราสามารถทำการตลาดแล้วก็ดึงนักท่องเที่ยวให้มาในชลบุรีได้นะครับเดี๋ยวนี้การเดินทางสะดวกมาก นะครับเดี๋ยวนี้การเดินทางมาชลบุรีเนี่ยเดี๋ยวนี้ชั่วโมงเศษๆก็ถึงพัทยาแล้วนั้นเราอันนี้ก็เป็นจุดที่ได้เปรียบของชลบุรีแล้วก็ เราราคาชลบุรีเนี่ยนะครับถือว่าโรงแรมที่พักหรือว่าทางแหล่งท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย ถ้าเทียบกับหลายๆที่แล้วเนี่ยของเราอยู่ในราคาที่ไม่แพงเลยนะครับสามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวมาใช้บริการได้อาหารก็ไม่แพงนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่พักต่างๆนั้นตรงนี้เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้มาเที่ยวชลบุรีมาเที่ยวพัทยานะครับแล้วก็ในจังหวัดชลบุรีเนี่ยเราไม่ใช่มีแค่เพียงบางละมุงหรือพัทยาสัตหีบเท่านั้นนะครับ ทุกอำเภอเนี่ยเรามีแหล่งท่องเที่ยวที่หลากหลายมากนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวในชลบุรีในหลายๆรูปแบบต่อไปครับ